สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ มาเสียค่าไฟครับมาเสียค่าไฟ สิ้นเดือนแล้วต้องมาเสียค่าไฟคันทำบ่เสียค่าไฟ บางเทื่อหม้อเสียครับคือเพื่อนข้างบ้านนะครับบ่ได้เสียค่าไฟหม้อหายไปซื่อๆครับจักหายไปไสนะครับพี่น้องเพื่อนๆนะครับบ่รู้ว่าหายไปไสนะ <laughs> ต้องนำไปถามอยู่หม้องไอ้เสียค่าไฟนะครับจะค่อยเห็น <laughs> โจรลักนะครับโจรลักหม้อไฟนะครับก็เลยว่าย้านเป็นแบบนั้นนะครับบ่อยากเป็นแบบเขานะครับก็เลยต้องมาเสียค่าไฟนะครับน้อยหลายเขาก็ต้องมาเสียนะครับสิ้นเดือนนะครับเขามีเดี๋ยวนี้เขาสิมี ออกไปนั่งไอ้แบบว่าแจ้งเตือนในโทรศัพท์เรานะครับ ให้ไปเสียค่าไฟนะครับอ่าแจ้งเตือนแล้วต้องฟ้าวมาเสียนะครับมิฉะนั้นหม้อหายนะครับ ลงบ่ได้ครับพี่น้องเพื่อนๆเนาะลงบ่ได้และหม้อไฟ ลงยามใดลงเป็นเดือนสองเดือนนี่หายเลยนะครับ <laughs> อยากบ่อยากให้เสียคือเขานะครับก็เลยต้องมาจ่ายนะครับค่าไฟนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่นี่ละเล่นอยู่นำนี่ละมองที่การไฟฟ้านะครับมองเสียค่าไฟนะครับมองเสียค่าไฟนี่บริเวณนี้นะครับก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับก็มาเข้ามาเฮ็ดธุระนะครับมาเฮ็ดธุระซื้อนั่นซื้อนี่เนาะนะครับเสียค่าไฟนะครับ นี่ละนะครับ เป็นสถานที่เสียค่าไฟนะครับ เดี๋ยวผมนั่งสักพักหนึ่งก่อน เสียค่าไฟนะครับ บางเดือนก็เสียหลาย บางเดือนก็เสียน้อยแล้วแต่เราการใช้ไฟของเรานะพี่น้องนะครับ การไฟฟ้าเขาก็เฮ็ดให้เราได้ใช้ไฟสะดวกสบายนะครับ การใช้ไฟเพราะเดี๋ยวนี้เราก็เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีที่ต้อง ต้องใช้ไฟทั้งนั้นนะครับ พี่น้อง <laughs> บ่ว่าแต่การหุงข้าวการไดน้ำสูบน้ำนะครับ การหม้อหุงข้าวนะครับก็ต้องใช้ไฟฟ้าทั้งนั้นนะครับ และที่สำคัญก็คือว่า Wi-Fi <laughs> เฮ็ด Wi-Fi ก็ต้องเสียค่าไฟนะครับ Wi-Fi ก็ต้องเล่นตลอดคือละได้ส่งคลิปส่งหยังให้เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ได้ส่งคลิปหาหมู่นะครับนั่นล่ะโทรศัพท์ก็ต้องเสียบแบตเวลาเม็ดแบตหมดก็ต้องเสียบแบตพอได้ชาร์จไฟเขานะครับพอได้เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะพี่น้องนะครับมื้อนี้มาเสียค่าไฟนะครับ มาเสียค่าไฟอ่ามาเล่นแถวนี่นะรอคิวนะครับรอคิว ก็ได้เสียลงมาแล้วล่ะ แต่มาทักทายเพื่อนๆท่านผู้ชมก่อนนะครับ ในช่วงนี้นะครับครับช่วงเวลา ใกล้สิเที่ยงนะครับพี่น้องนะครับเพื่อนๆนะครับใกล้สิเที่ยงพบพอกันแล้วนะครับนะครับ กลับมาเสียค่าไฟเลยได้ หาเวลามาคุยนะครับ คุยเพื่อหยังเพื่อได้สะสม หน้าที่นะครับ <laughs> เฮ็ดเป็น stream นะครับ ได้ยาวสามนาทีพอได้ส่งนะครับ <laughs> สาเหตุนะครับเลยมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ครับแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับรถผมถ่ายอยู่บน นะครับ อ่าสสวัสดีครับ มาเสียค่าไฟนะครับ มาเสียค่าไฟ สวัสดีครับ